ไหนใครซวย EP 2ใครซวยจ่ายค่าสุกี้หมาล่า
Happy
เขาจะมาแจกใบเรา
โอเคครับ โอ้ยดำสามหยิบไม่เอาพวกเลยอ่ะ
เดี๋ยวคิดรวมครับแล้วเดี๋ยวผมให้พี่สุ่มหยิบบัตรประชาชนให้ผมหน่อยนะว่าใครจะเป็นคนจ่าย
4206ตัวเล็กเก็บใครผู้โชคดี โอ้โห แล้วถ่ายยังไงช่างภาพโดนอย่างเงี้ยเหรอ
เรียบร้อยโดนไปเท่าไหร่ครับ
4,206 บาทครับ
คนสวย